เรื่องราวของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับ เราได้ยินกันมานานมากแล้ว แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ จุดเดือดที่กำลังจะปะทุขึ้น ไม่ได้มาจากปลายกระบอกปืนของทหาร แต่มาจากความรู้สึกอัดอั้นของประชาชนที่บอกว่า พอแล้วไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และคำพูดของคุณวีระสมคิดประโยคนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นบทสรุปของความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้เลย พอถึงหน้าที่พวกคุณ คุณไม่ทำแต่พอประชาชนจะทำอย่ามาขวางก็แล้วกัน คือมันสะท้อนความตึงเครียดที่อยู่ใจกลางของเรื่องทั้งหมดนี้ได้แบบตรงจุดจริง ๆ ครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมชาวบ้านถึงรู้สึกอัดอั้นขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของปัญหากันสักหน่อยนึงครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่มันเป็นปัญหาที่สะสมคุกรุ่นมานานมากๆแล้ว นานแค่ไหนนั่นเหรอครับ ก็คือ สี่สิบ กว่าปีครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สี่สิบ กว่าปี นี่คือเวลาที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามีชาวกัมพูชาเข้ามาอยู่ในพื้นที่พิพาท แล้วไม่ใช่แค่เข้ามาทำมาหากินชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แต่คือสร้างเป็นชุมชนเลย สร้างบ้านเรือนถาวรใช้ชีวิตกันเหมือนกับว่าที่ตรงนั้นเป็นของตัวเองไปแล้ว แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดนบนแผนที่นะครับ แต่มันคือชีวิตจริงของผู้คนเลย ชาวบ้านคนไทยที่เคยอยู่ที่นั่น บางคนต้องย้ายออกไป ที่ดินทำกินที่เคยเลี้ยงครอบครัวมาทางชีวิตก็หายไป แล้วลองนึกภาพตามสิครับว่าการต้องใช้ชีวิตอยู่กับความตึงเครียด ความไม่ปลอดภัยทุกวัน มันหนักหนาขนาดไหน โอเค ปัญหามันหนักขนาดนี้ แล้วภาครัฐทำอะไรบ้าง นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ซึ่งสำหรับชาวบ้านและหลาย ๆ คนที่ติดตามเรื่องนี้คำตอบที่ได้มันเหมือนกับ การประชุม การเจรจาที่วนลูปไปเรื่อย ๆ แบบไม่มีจุดสิ้นสุด คือถ้าเราไปดูกระบวนการของทางการเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ายุทธศาสตร์หลักเลยก็คือการใช้ช่องทางการทูต มีการส่งหนังสือประท้วง มีการประชุมในระดับต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ บี ซี เจ บี ซี จี บี ซี ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายหลักของกลไกพวกนี้ก็คือ พยายามหาทางออกอย่างสันติ ลดความตึงเครียดลง แต่พอมาดูไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเห็นภาพชัดขึ้นมาทันทีเลยครับว่าทำไมชาวบ้านถึงหมดความอดทน ดูนะครับ มีการกำหนดเส้นตายขึ้นมาครั้งแรก วันที่ สาม ตุลา พอถึงเวลาก็มีการส่งหนังสือด่วนไปอีกทีวันที่ ห้า แล้วก็กำหนดเส้นตายใหม่อีกทีวันที่ เจ็ด สุดท้ายเป็นไงครับ เสนอให้ไปคุยกันต่อในการประชุมครั้งหน้า มันคือการเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้คุณกันจอมพลังพูดออกมาว่า ส่งไป ห้าร้อย หกร้อย ฉบับแล้ว ถ้าเขาจะออกเขาออกไปนานแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำไปก็เท่านั้นแหละ การทูตแบบเดิมๆที่ทำกันมาหลายปี มันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว นั่นคือมุมมองจากฝั่งนักเคลื่อนไหวกับภาพรวมนะครับ แต่ทีนี้เราลองไปฟังเสียงที่ดังมาจากคนในพื้นที่จริง ๆ กันบ้าง คนที่ต้องเจอกับปัญหานี้ทุกวัน แล้วก็มีประโยคนึงที่บอกเลยว่ามันทั้งดิบ ทั้งสะท้อนความรู้สึกได้แบบสุดๆ ก็คือประโยคที่ว่า ลืมไปเลย อาร์ บี ซี เจ บี ซี ประชุมเดียวที่เราต้องการตอนนี้คือ อาร์ พี จี โอ้โห คือมันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับ จากการประชุมด้วยตัวย่ออย่าง อาร์ บี จี เจ บี ซี มันกลายมาเป็น อาร์ พี จี ที่เป็นอาวุธสงครามไปแล้ว มันแสดงให้เห็นเลยว่าในสายตาชาวบ้านเนี่ย ภาษาทางการทูตมันล้มเหลวไปโดยสิ้นเชิงแล้ว หรืออย่างเรื่องราวของคุณป้าท่านหนึ่งวัย หกสิบ ปี ที่เล่าทางน้ำตาเลยนะครับว่าพ่อของท่านเองก็เคยเป็นทหารที่ปกป้องแผ่นดินตรงนี้มาก่อน การที่วันนี้ต้องมาเห็นสภาพแบบนี้ แล้วรู้สึกเหมือนไม่มีใครฟัง ไม่มีใครช่วยอะไรได้ มันเหมือนความเสียสละของบรรพบุรุษถูกหักหลัง มันเจ็บปวดมากครับ คุณวันชัยชาวบ้านอีกคนก็พูดตอกย้ำประเด็นนี้เหมือนกันครับว่า พวกเขาอยู่ที่นี่มา สี่สิบ กว่าปีทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของที่เส้นตายทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอก คือจากมุมของคนที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยเขารู้สึกว่าไอแรงกดดันทางการทูตที่ส่งไป มันไม่มีความหมายเลยแม้แต่น้อย และพอความเชื่อมั่นในกลไกของรัฐมันสั่นคลอนถึงขีดสุด ความอดทนมันหมดลง มันก็เลยมาถึงจุดเปลี่ยนครับ จุดที่ประชาชนรู้สึกว่าต้องลงมือเองแล้ว แล้วการเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การทำอะไรลอยๆนะครับ อย่างคุณวีระสมความคิดเนี่ยเขาก็อ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ เลย ที่ว่าด้วยหน้าที่ของคนไทยในการพิทักษ์อธิปไตยของชาติ ก็คือเป็นการให้เหตุผลว่าที่จะทำเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะความโกรธ แต่เพราะมันเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ เมื่อรัฐไม่ทำประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมาทำเอง มันเลยกลายมาเป็นคำขาดหรืออัลติเมตัมที่มีขั้นตอนชัดเจนมากครับ คือ หนึ่ง จะฟ้องเจ้าหน้าที่ระดับสูงเลยฐานละเลยหน้าที่ สอง ระบุชื่อไปเลยว่าคือนายกกับผบทบ สาม ถ้ายังนิ่งเฉยกันอีก สี่ คือจะนำประชาชนเข้าไปเคลียร์พื้นที่ด้วยตัวเอง นี่มันไม่ใช่แค่การประท้วงแล้วนะครับ แต่มันคือแผนการที่ชัดเจนเพื่อบีบให้รัฐต้องขยับ ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยครับ คือมันคือการปะทะกันของสองแนวทางที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลย ฝั่งทางการบอกว่าต้องใช้หนังสือทางการทูตต้องประชุม ฝั่งประชาชนบอกว่าไม่ต้องฟ้องเจ้าหน้าที่ต้องขับไล่ต้องใช้รถไถดันออกไปเลยด้วยซ้ำมันคือการทูตปะทะกับการลงมือทำแบบเด็ดขาด ทั้งหมดนี้มันเลยนำมาสู่คำถามสำคัญครับว่า แล้วเส้นตายครั้งต่อไปล่ะ ตอนนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะยอมออกไปหรือเปล่าแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นว่า ถ้าเขาไม่ออก แล้วประชาชนจะทำยังไงต่อไป ภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือรัฐบาลก็ยังคงยืนยันในแนวทางเดิมๆ คือการทูต ขณะที่เสียงของคนในพื้นที่กลับดังขึ้นเรื่อยๆ ว่าต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดได้แล้ว มันเหมือนกับว่ารัฐบาลกับประชาชนกำลังเดินไปคนละทาง และทางสองเส้นนี้มันกำลังจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันเอง ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ครับว่า เมื่อการทูตถูกมองเป็นแค่การซื้อเวลาไปวันๆแล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเส้นตายครั้งสุดท้ายผ่านไป